นะครับ300นะครับประกอบนะ
โดนปรับ 300วันเวนะครับ
เดินลงมา แล้วเดินทางเดียวแล้วเดินทางเดียวเดินไปสั่งลูกเดินไปสั่งนะแต่อย่าช้าไม่ต้องแขนนะครับ
เจ้าหน้าที่ข้างบนนะครับช่วย
ไปสั่งด้วยนะครับเจ้าหน้าที่
อย่าให้ลงมานะครับลงทางนู้นนะครับใช้3จุดได้เลยนะครับ
ไม่ต้องแขบนะครับไม่ต้องแขบเกลือไม่ต้องถอดนะครับเกลือไม่ต้องถอด เกลือไม่ต้องแขบ ไม่ต้องแขบนะครับเกลือไม่ต้องถอด
ปีรูหูคือกระดาษยันดังที่ท่านได้สะเดาะเคราะห์เรียบร้อยนะครับมารับจากองค์เทพได้นะครับมีการพรมน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับพ่อแม่พี่น้องในก่อนที่จะกลับบ้านนะครับพี่น้องออกไปให้หมดนะครับ ทีนี้อนุญาตให้นะครับใส่รองเท้าขึ้นไปได้
องค์พระท่านคงมีพระบัญชานะครับบอกว่าไม่ต้องห่วงเลยวันนี้พิธีโก้ยห่านเนี่ย
ใส่เกลือ ครับ
5 ทุ่มเที่ยงคืน
ก็ยัง
ยังมีอยู่
มีอยู่นะครับ
ดังนั้นพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องแขบนะครับ
ไปกันมาเยอะจริงๆนะครับปีนี้
ครับผมถ้าองค์เทพท่านสุขบัญชานะรองเท้าไม่ต้องถอดนะครับปีนี้ใส่
นะครับ ครับ นะครับใส่รองเท้าขึ้นไปได้
ไม่ต้องถอดนะ
ผู้สวหรือสูงวัยนะครับสวหรือ
เรื่อยนะฮะไม่ต้องเบียดไม่ต้องแซะกันนะครับไม่ต้องแขบเรื่อยๆคืนนี้องค์พระท่านบัญชามาแล้วจะทำพิธีให้พ่อแม่พี่น้องจนถึงเที่ยง
ต่างๆที่ท่านนำมานะครับให้สำรวจดูด้วยนะครับใครที่พบเจอนะครับกุญแจรถมอเตอร์ไซค์กไก่สบฤษีงองูภูเก็ต625 625ไม่ใช่ใบหวยนะครับ62หัดเด็ดช้อยเราได้เลยครับท่านทำดีเรามอบให้ท่านเลย
ครับ 10ขึ้นแล้ว106ลูกทุ่งอารมณ์ดีใช่ไหม
ล่มอีกหนึ่งคัน นะครับ
ผมปุ๋ยนะครับแกเป็นคนใจดี
เพียงกันนะครับขนทีมงานนักจัดรายการนะครับมาช่วยกัน9วัน9คืนนะครับ
ดีเจสาวๆหล่อๆเยอะๆเลย
ครับ
ใช่ไหม
สามารถเปิดฟังได้นะครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังเดินทางมาในขณะนี้นะครับเทพนะครับได้บัญชาการลงมาให้พ่อแม่พี่น้อง
อยาก
ให้ขึ้นลงทั้งหมดนะครับทางด้านซ้ายขึ้นลงก็ซ้ายนะครับไม่ต้องสวนทางลงมานะครับเพราะจราจรจะติดขัด
พระท่านมีบัญชาเลยนะฮะของพระท่านมีบัญชา
ฝั่งสะพานสองนะครับฝั่งสะพานสองกุดจ้อนะครับทางออกทางโน้นก็ได้นะครับลงทางนี้ก็ได้ได้ทั้งหมด4ทิศทาง ใช่ไหมครับคุณสาวันนี้คืนนี้
ครับผม มีที่สำหรับสะพานสองนะครับสำหรับสะพานสอง
พ่อแม่พี่น้องที่กำลังเดินทางมานะครับยังไม่มีรูปต่างตัวนะครับตอนนี้เรามีไว้บริการทั้งหมด3จุดด้วยกันของศาลเจ้านะครับมีจุดแรกก็คือทางศาลใช้ได้นะครับแล้วแต่จิตศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องนะครับทำบุญแล้วแต่ทำบุญนะครับตรงนี้เราไม่ได้ห้ามทำบุญเยอะก็ได้บุญเยอะทำบุญน้อยก็ได้น้อยนะครับ
ไม่ต้องเขียนชื่อนะฮะ
ไม่ต้องเขียนชื่อที่อยู่
อธิษฐานเลยฮะอธิษฐานเลย
อธิษฐานให้พ่อแม่ที่อยู่ที่บ้านที่มีชีวิตอยู่คนที่ตายไม่ต้องอธิษฐานให้นะครับ
ตรงนี้อย่าสวนลงมานะครับตรงนี้อย่าสวนลงมา
เจ้าหน้าที่ปิดทางลงด้วยนะครับทางขึ้นนะครับขึ้นอย่างเดียวนะครับ ปิดหน่อยนะครับปิดหน่อย โอเค
อย่าย้อนกลับนะฮะอย่าย้อนกลับ
อย่าย้อนสอนนะ
จุ้ยตุ่ยเต้าโบ้เก้งท่านก็จะเห็นเต็นท์สีเหลืองเขียวนะครับและนั่นจะเป็นช่องทางสะพานที่สองที่ท่านสามารถจะนะครับ
ด้วย
และนะครับท่านครับที่มาแล้วนะครับท่านกรุณาครับตรวจสอบสัมภาระของท่านนะครับไม่ว่าเป็นของมีค่า ที่ท่านนำติดตัวมานั้นช่วยนะครับดูแลและก็นะครับ พยายามตรวจสอบตลอดเวลาสีเหลืองเขียวเป็นพื้นที่เป็นทางขึ้นสะพานที่สองที่ร่วมประกอบพิธีกรรมโก้ยห่านในค่ำคืนนี้ด้วยขอบคุณนะขอบคุณที่เดินกันไปเรื่อยชิดซ้ายครับผ่านไปยังฝ่ายประชาสัมพันธ์ผ่านในด้านฝ่ายรับบริจาคด้านเดินอ้อมไปทางด้านหลังโรงครัวที่ท่านมารับอาหารเมื่อตอนกลางวันครับเดินชิดขวาอีกนิดนึงครับอ้อมด้านหลังอ้ามทุนจุดตะวันเก่งท่านจะเห็น
เราได้
สัม
แล้วก็มอบให้กับทางศาลเจ้าเป็นของศาลเจ้านะครับ ตรงนี้
องค์พระ
นะครับในการบูรณะศาลเจ้านะครับอยู่คู่กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตต่อไป
ที่
นะครับแล้วได้ขึ้นลงทางด้านซ้าย
อาหารตรงนั้นท่านเดินอ้อมด้านหลังอังซื้อตู่ตะวันเองท่านก็จะเห็นเต็นท์สีเหลืองเขียวครับนั่นคือช่องทางที่สอง
นะครับฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ด้วยนะครับขึ้นลงทางด้านซ้ายรองเท้าของท่านไม่ต้องถอดอธิษฐานจิตไม่ต้องเขียนชื่อที่อยู่
ที่จะมี ไว้ให้ท่านได้เข้าสู่พิธีกรรมได้อย่าง
นะครับบางท่านบอกว่าเขียนชื่อที่อยู่ดีไหมไม่ได้ส่งชิงโชคนะครับให้อธิษฐานจิตมี5ตัวต่อ1มัดนะครับ
ได้เข้าร่วมสะพานที่สองครับ
5ตัวต่อ 1 มัด ในมัดหนึ่งเราสามารถอธิษฐานได้5คนนะครับ5คน
ชื่อไม่ต้องเขียนนะครับเบอร์โทรศัพท์ไม่ต้องใส่ลงไปนะครับ
เดิน
เดินได้เรื่อยๆนะครับสี่แถวนะครับเราเตรียมไว้สี่แถวระวังนะครับทรัพย์สินของท่านนะครับกระเป๋าสตางค์นะครับระวังให้ดีนะอาจมีมิจฉาชีพแฝงเข้ามานะครับ
ท่านจะแนะนำการข้อมือผีผางได้ครับนั่งพวงจากวันเดินอ้อมด้านล่างอาม
ด้วยในการ
สะพานได้อย่างสะดวก
ประชาสัมพันธ์สำหรับพ่อแม่พี่น้อง
รวดเร็ว
รองเท้าไม่ต้องถอดนะครับรองเท้าขึ้นใส่ขึ้นไปได้เลยหรือเกือกภาษาใต้เราเรียกว่าเกือกนะครับ
ไม่ต้องมารอ ปีนี้ มารอตั้งแต่
ไม่ต้องถอดนะครับขึ้นได้นะครับองค์เทพเรา
ยังไม่ได้ขึ้นสะพาน
ปีนี้นะครับองค์เทพได้ถ่ายหรือทำพิธีออกมาแล้วนะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้ใส่รองเท้าขึ้นไปข้ามสะพานโก้ยห่านหรือสะเดาะเคราะห์ได้
ถ้า
นะครับโดยผ่านตะเกียงทั้ง7 ดวง
ออกจากด้านล่างอามจุย
นะครับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นผู้สาวรอหรือสูงวัยนะครับให้อนุญาตใส่ขึ้นไปได้ครับคุณดีม
สามรอออก
To 26. And this is the brief history on the Koi Ceremony.
เป็นลำบาก ครับเพราะปีนี้องค์พระนะครับ
It's not unnecessary to take off your shoe and
ต้องอนุญาต ให้ผ่านตัวเรือ
go into the right hand.
ใกล้เรือเดินขึ้นสะพาน
ครับและปีนี้อย่าลืมนะครับใครที่เพิ่งมานะครับยังไม่ทราบว่าจะต้องทำยังไงในพิธีกรรมโก้ยห่านหรือสะเดาะเคราะห์
ตัวที่
ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับนำลูกต่างตัวที่อยู่ทางด้านขวามือผมนะครับ
ที่ยังไม่รู้ต่างตัว
ให้นำ
นะครับ
ติดตัวไปด้วยนะครับแล้วแต่จิตศรัทธาและแต่ทำบุญหรือถ้าใครที่จะไม่ข้ามสะพาน
ได้ หนึ่ง ครับสอง
นะครับให้วางลูกสะเดาะเคราะห์ไว้ตรงนี้เลยนะรองเท้า
ที่สอง
นะครับปีนี้องค์เทพเราได้
ท่านครับ
ทำพิธีการถ่ายหรือพิธีการ
เขียน
บอกมานะครับบัญชาการจากองค์เทพให้อนุญาตนะครับใส่ข้ามตะเกียงทั้ง7นั่นเองครับ
ได้
คุณถุยนิดนึงค่ะ
ก็เรียน
สะพานสองนี่สามารถผ่านทางอังจุ้ยถุย อังกุดจ้อได้เลยนะคะ
จ้อ ครับ สะพานสองกุดจ้อใช่ไหมครับ
จ้อค่ะออกกุดจ้อ
สะพานสองออกทางกุดจ้อได้นะครับแล้วก็ลงทางด้านทางขาขึ้นก็ได้ทางด้านซ้ายมือนะครับ
ที่ท่าน
Every year. Goyhan ceremony that's worth winning sound strength for the other six but for Thai Southern Chinese, especially allow to get all tradition to eat basket or basket festival or may to held only when the anniversary celebrating to age to his queen from China. Not to now the schedule only in the evening.
ครับค่ำคืนนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องช่วยกันประกาศไปหน่อยนะครับบอกข่าวประจำพันไปด้วยนะครับค่ำคืนนี้องค์เทพได้ทำพิธีการงานสะเดาะเคราะห์นะครับปีนี้นะครับและอนุญาตให้ใส่รองเท้านะครับขึ้นไปข้ามสะพานสะเดาะเคราะห์ด้านบนได้นะครับและก็ให้เดินขึ้นไปโดยทางซ้ายมือนะครับลงทางด้านซ้ายมือห้ามสวนทางเด็ดขาดนะครับ
เดินขึ้นสะพานได้อย่างสะดวกและรวดเร็วครับท่านครับไม่ต้องมารอในขณะนี้
คืนนี้ผู้คนหลั่งไหลกันมาเยอะแยะมากมายครับคุณดีนะครับคืนนี้จุดประจำพันของเรานะครับ106ลูกทุ่งอารมณ์ดีนะครับฝากภูเก็ตด้วยนะครับ
Tonight is only with a lot of people to join in the ceremony, please.
ทางออกเรามีสองทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ศาลเจ้าพุทธก้อนะครับและศาลเจ้าจุ้ยตุ่ยเต้าโบ้เก้งนะครับลงทางซ้ายขึ้นทางซ้ายนั่นเองนะครับอนุญาตให้ใส่รองเท้าขึ้นไปได้นะครับปีนี้
On time.
ขอร้องจากฝ่ายประชาสัมพันธ์ถ้าเกิดท่านรอสะพานที่
And the people who intend to attend the ceremony must provide the following item and the paper doll cut from the gold paper representative for the payment.
ครับ ยังไงใครที่เพิ่งมานะครับปีนี้เป็นค่ำคืนของคืนที่8นะครับในการถือศีลเทศกาลถือศีลกินผักนะครับพรุ่งนี้นะครับเป็นการส่งตัวของไตเตและส่งองค์หยกองค์ทรงเตนะครับในวันที่นะครับในวันพรุ่งนี้ในวันที่ 26 นะครับตุลาคมนะครับค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนของรองของคืนสุดท้ายนะครับในการถือศีลกินผักนะครับฝากพ่อแม่พี่ไทยหรือชาวต่างชาติด้วยนะครับ
Ladies and gentlemen, before the Gohan ceremony past this point are strictly prohibited. Ceremony will do not the same color and devotee has been as a text presents according to the ceremony will start everyone from the Thai will walk around the place and through the long road here.
ครับตอนนี้องค์เทพด้านบนนะครับก็ทำพิธีเพื่อจะทำหรือพิธีกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาวจังหวัดภูเก็ตนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องไปด้วยลูกใส่รองเท้าขึ้นไปสะเดาะเคราะห์ขึ้นสะพานทั้ง7ดวงได้นะครับหรือซื้อห่านได้นะครับห้ามถอดนะครับทุกปีรองเท้าเราหายทุกปีนะครับปีนี้อนุญาตนะครับในการ ถือศีลกินผักใน
This year, the God is allowed to wear the shoe and go to the right hand place.
ครับให้ขึ้นลงทางด้านซ้ายมือนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นไปได้นะครับไม่ต้องแขวนคอ
ไม่จำเป็นจะต้องถอดรองเท้านะครับอาจจะเกิดสูญหายกันได้ครับนอกจากนั้นแล้วครับตอนนี้ก็เนืองแน่นไปด้วยผู้คนมากเลยครับยังไงแล้วรบกวนช่วยตรวจสอบและดูแลทรัพย์สินของท่านด้วยนะครับ
ตอนนี้องค์เทพกำลังทำพิธีนะครับอวยพรอวยชัยในการปะพรมน้ำมนต์นะครับหรือแจกหลงหรือเขาเรียกว่าสายสิญจน์นะครับต่างๆได้เลยนะครับตอนนี้จราจรก็ติดขัดอยู่นะครับขึ้นได้นะครับรีบมากันได้เลยนะฮะ
ท่านครับ ท่านเนี่ยเดินไปนิดนึงสักประมาณ50 เมตรหรือโน่นด้านหลังนะ Jui Tui Tao Bo Keng นะครับในค่ำคืนนี้ครับท่านครับมาแล้วนะครับอย่าลืมท่านระวังนะครับสำรวจตรวจสอบของมีค่าที่ท่านนำติดตัวมา
แต่เราจะไม่บอกว่าเป็นกระเป๋าอะไรซึ่งทางอาจารย์ที่อยู่นะครับเราเก็บไว้แล้วถือไว้ก่อนนะครับท่านผู้ใดที่ทำกระเป๋าหล่นหาย ก็มาแจ้งได้
ให้นำกองหลักฐานนะครับ
เจ้าของจะรู้ว่ากระเป๋า พี่น้องที่มาแล้วก็ทยอยเดินขึ้นมานะครับขึ้นบันไดเลี้ยวซ้ายมาแล้วพี่น้องมีตุ๊กตาต่างตัวแล้วนะครับไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงทุกท่าน
ไม่ต้องเขียนชื่อนะครับ
ไม่ต้องเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ไม่ต้องเขียน
ไม่ต้องครับ
เพียงแต่ท่านได้นึก
สุภาพสตรีที่ไว้ผมยาวนะครับรวบผมด้วย ในประมาณนี้นะครับ เวลาเขาประทับตา เขาเดียวด้วยทั้งสวน สุภาพสตรีที่ไว้ผมยาวนะครับ รวบผมด้วยนะครับให้เร็วนะ สุภาพสตรีที่ไว้ผมยาวนะครับรวบผมด้วยนะครับ รวบผมนะ
เราเองนั่นเองนะครับ รองเท้าใส่ขึ้นไปได้เลยนะครับอย่ามาขโมยรองเท้าของท่านสวยๆเพื่อนำไปขายหรือแจกจ่ายผมก็ไม่รู้
ครับ
นะครับปีนี้องค์เทพเลยบัญชาการลงมาจากนะครับให้พ่อแม่พี่น้องอนุญาตใส่รองเท้าขึ้นข้างบนได้ของสะพานสะเดาะเคราะห์หรือโก้ยห่านนะครับของพ่อแม่พี่น้องไปด้วยนะครับสำหรับฝรั่งเดี๋ยวเราจะมีภาคภาษาอังกฤษให้นะครับ ก็คือคุณบีจะบอกรายละเอียดสำหรับภาษาอังกฤษให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ
The ladies and gentlemen, Phuket First MTN Festival 19 to 96 October 2009. The one that you hear the following is the started to the exercise คนนะครับเลยไม่สามารถที่จะขึ้นสะพานได้เช่น คนที่เป็นผู้สูงอายุนะฮะหรือไม่ก็เป็นพ่อแม่พี่น้องที่กำลังวัยทุกข์อยู่ หรือไม่ก็มีประจำเดือนครับแต่ว่ามีความต้องการที่จะ
อธิษฐานจิตแล้วก็ขอพรจากพระนะครับผู้ศักดิ์สิทธิ์ ท่านจะขอพรอะไรบ้างครับยังไม่ได้ยินเสียงนี้แล้วขอช่วยบอกด้วยครับ
พี่น้องขึ้นมาแล้วนะครับพี่น้องขึ้นมาอ้อมเดียวไปเลยครับต่อแถวเลยครับต่อแถวเลยนะครับ ต่อแถวได้เลยครับพี่น้องครับ
บอกพ่อให้กับสวผู้สูงวัยนะครับคนเฒ่าคนแก่อาม่าอาเจกอาอุ้มอาโกอาเตียวอากัวซินนะครับทุกท่านนะครับให้ได้ขึ้นไปอย่างมีความสุขนะครับอย่าให้มีแต่ทุกข์นะครับแล้วก็ให้นำรูปต่างตัวนะครับขึ้นไป
ยังมีเวลาองค์พระกำลังรอฐานเยอะนะครับไม่ต้องแพ้ครับสวมรองเท้าขึ้นสะพานได้อย่างสะดวกครับท่านครับแต่ขอท่านอธิษฐานจิตนะครับก่อนขึ้นนะครับอธิษฐานจิตเอารูปต่างตัวที่ท่านเตรียม